สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับมื้อนี้ก็ได้
สวัสดีครับผม
นี่เฮาก็จังซี่แหละครับ การครองชีพของบ้านเฮา การหาอยู่หากิน ถึงสิบ่ได้หลายเฮาก็ได้น้อยพอได้อยู่ได้กินครับผม มื้อนี้เฮาสิว่า เอาไปถาปิ้งเด้อครับมื้อนี้เฮาสิปิ้งโน่นนี่แหละครับ เฮาต้องเรียกปลาที่ ให้มันสดๆเวลาเฮาปิ้งครับผม
ปลาใส่ด่างเนาะพ่อใหญ่
ตัวนี้ก็สดได้อยู่เด้อครับถึงสิตายก็จริง
ปลา
เฮาต้องบายเบิ่งว่าคันเนื้อมันคันโตมันแข็ง มันสิได้
ปลาใส่ด่างมาเมื่อเช้านี่แหละพี่น้อง
แม่นครับ แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ครับ นี่เฮาบายเบิ่งก็ฮู้ตัวนี้ก็บ่ได้นี่ ตัวที่มันได้มันสิเป็น ร่างกายที่แข็งแรงหรือว่ายังบ่ทันตาย นี่มันสิแซ่บ นี่ครับผม ปิ้งเด้อดินอยู่ใน กะละมังนี่ก็มีคือกัน การเฮาปิ้งเฮา
สิปิ้งกินกับตำบักหุ่งเนาะเช้านี่เนาะพ่อเนาะ
ตำ เผ็ดๆเด้อแบบ หูหลีบ
นั่นเด้อพ่อใหญ่ปลาเข็งตัวงาม
เอารสจัดเลยนี่
ถึงมีครับผม
มื้อนี้โตใหญ่บ่หลายเนาะ
แม่นครับผม
ก็พอดีอะครับมื้อนี้เพราะว่า
มันเกิดธรรมดาล่ะมันก็หมดไปน้ำเดียเด้
มี หลายไซส์หลายรุ่นอยู่
เฮาก็สิเฮ็ดไปถ้าพี่ถ้าน้องเฮากินน้ำแนวอื่นก็ได้เพราะว่า ตัวนี้มันก็ใกล้หน้าเทศกาลถ้าปลาเข็งนี่ตายใหม่ๆเด้อครับนี่ เขาเอิ้นว่าเพิ่นดึงลงมาใส่แหนครับโคตร
โอ้ตัวปลาเข็งไหม
อย่างเด้อครับ
ตัวปลาเข็งก็ตัวใหญ่
เฮาต้องเบิ่งว่า นี่ตัวนี้ นี่ตัวอย่างเท่านั้นเด้อครับ เหลือจากนี้เฮาว่าปลาบูย่างบ่อยากบ่ย่างบ่บู
ได้พ่อได้
อยากใส่เลยครับผม
ย่างนำก็ได้ เดี๋ยวเราคัดปลาย่างออกก่อนเนาะ
นี่ครับ
แล้วก็ไอ้ ปลาที่เหลือจากนั้นน่ะ เราก็สิได้เฮ็ด เมนูท่าพี่ท่าน้องเนาะ
ครับ นี่ปลาเข็งมักย่างก็ย่าง บ่มักย่างก็ป่น เอาครับบัดนี้ มันมีย่างชุดหนึ่งกันเด้อครับ ไปแล้วครับ
หมดพ่อใหญ่
นี่ครับมื้อนี้บ่ได้เป็นหีบธรรมดาเด้อครับเป็นหีบเตา หีบเตาเขาเอิ้นว่าหีบเหล็กครับผม
ครับพี่น้อง นี่คือ ตำบักหุ่งใส่ขามเด้อพี่น้องขาม
โอ้
สุกเรานี่ล่ะผมหมักปลาร้าได้นิดนึงแล้ว นี่เราก็สิใส่แล้วล่ะ เขียขี้มะเขือเลน มื้อนี้ตำบ่หลายดอก แต่ว่าเราสิพู้นล่ะแนวปลาย่างเราพู้นล่ะ แต่สิรสจัดจัดนิดหนึ่งว่าซั้น ครับ ตำส่ำอยู่กรุงเทพครกละ40นี่ล่ะ50 บาท
เอาคือสิได้น้อยคักแต่50 บาท
เอ้า คุมื้อขนาดนี้เดะแม่ ในกรุงเทพน่ะ50 บาทเดะ
โอ้ของมันแพงเนาะซุมื้ออิหยังก็ได้
แม่นครับแม่น อันนี้ปลาแดกอิหยังแม่
ปลาแดกหมอใหม่เพิ่นให้มาลองตำบักหุ่งเบิ่งเพิ่นว่าแซ่บหรือบ่แซ่บพะนะ
เพิ่นให้เรามาทดลองเบิ่ง
แม่นเพิ่นให้เรามาทดลองเบิ่งจ้ะนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง
ว่าสิแซ่บบ่แซ่บจั่งใดว่าติ
จ้ะ เพิ่นว่าเอาไปตำลองเบิ่งแหน่เด้อหมู่ตำบักหุ่งดู๋ๆพะนะเพิ่นว่าห่าเทื่อมันแซ่บแซ่บบ่แซ่บก็บอกแหน่พะนะเพิ่นว่า
พี่น้อง บักหุ่งก็สิฝานแบบอาลากอาเลียแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> จั่งซี้ล่ะผมมักกินสไตล์จั่งซี้ตอนบักหุ่ง ถ้าตอนงามหลายก็บ่ไหว มื้อนี้เราสิออกรสจัดจัดนิดหนึ่ง
เราบ่ได้กินความงามเดะกินความแซ่บมา
ขอให้แซ่บพี่น้อง
อุ้ยสีสันพี่น้องเอิ้นมื้อนี้จวดๆเลยแม่นบ่นี่จวดจ๊าดเลย
ครับ มื้อนี้เน้นจัดจัดแหน่ หอมปลาร้าหอมปลาแดกเพิ่นอยู่
ติดปากนำแล้วพี่น้อง โอ้ได้แล้วพี่น้องโอ้น่ากินแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง
ครับพี่น้อง
ตำมะละกอ
โอ้โทษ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 ออกไปออกไปออกไป
สุดแซ่บเลยพี่น้องมื้อนี้
กินแล้วอิ่มอย่างเดียว
โอ้มื้อนี้สีสันแหมเนาะ
มื้อนี้รสสิออกจัดเด้อพี่น้องแต่ว่า
พ่อใหญ่ปอมว่าจั่งใดเกาะพ่อใหญ่ปอมว่าเอาจัดๆแหน่เด้อว่าติ
เราสิมีอันนี้ครับพี่น้อง
ปิ้งปลา
นี่ครับ ผักเกษตร
ปิ้งปลาข่าจ้ะ
เศษพระกฐิน
ผักกฐิน
บ้านนี้เอิ้นพระกฐิน อายินเขาเด้อนี่แหละครับคนเฮานี่หามาเราต้องเฮ็ดกิน คือพี่น้องมานี่ก็สิได้อยู่ได้กิน
แม่นครับ บ่แม่นมาแล้วมานั่งอ้าปากเล็มเลอยู่
แม่น
หาให้ FC ไว้ถ้าให้ FC เพิ่นห่าเที่ยเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นแวะมาพี่น้อง
พอมีแนวให้เพิ่นกินนะ
ครับผม
สิบ่ได้แล่นหา
คือเพิ่นมีนั่นมื้อนี้มาฝากมาตอนเฮา เฮาก็ต้อง
ปื๊ดแมงวัน
เดี๋ยวให้เพิ่น อดเพิ่นอยากนั่งอยู่นั่งกิน ผมเอิ้นทุกคนเด้อครับบ่ได้ว่าเพิ่นผู้นี้ครับทุกผู้ทุกคนนะครับ มาทางเพิ่นผู้นี้ล่ะ ท่านนี่เอ่ยชื่อคันเฮาเอ่ยบ่เบิดทุกผู้ทุกคนก็ ย่านเขาเจ้าติดถิ่นในทางเฮาเนาะ
นั่นครับ
<coughs> เฮาก็เอิ้นว่า ให้มาครับมาทุกผู้ทุกคน ว่าบุญกูบุญหยังเฮานี่มันก็ใกล้กับจอมาแล้วผมก็สิ เฮ็ด ทั้งอยู่นั่นกินมาท่าปะเทียมาก็จะให้มันได้ ไปหาซื้อเขาเจ้าเถาะ ก็ย้ำจังซั่นนี่ย้ำไปหาซื้อเพิ่นนี่เพิ่นว่าบ่มีอย่างเดียวดิ
มาพี่น้อง
เพิ่นก็มีพี่มีน้องคือกันเพิ่นเฮาก็ได้
เพราะว่าเขาเจ้าก็หาไว้ให้พี่น้องมันกินคือกัน
ครับ อันเอ้ยล่ะเอ้ยเลิกการเลิกงานมาเนาะกินข้าวกินน้ำไปเนาะ คือนี่พ่อก็ขอตัวเด้อเป็นตัวมาตรงไหนบ่พ่อนอนหลับ
ผู้ใดโทรมายามนอนก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องห่าเที่ยก็บ่ได้รับเนาะ
ครับ
มันแบบห่าเที่ย นอนหลับ มื้อวานเนี่ยไปใส่ด่างเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็ มื้อวานก็นอนไวแหน่ เมื่อยกัน
จังซี่ล่ะการหาอยู่หากินเฮามื้อจังหนึ่งก็ได้มื้อหนึ่งก็บ่ได้เด้อครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็ ซ้ำสิอยู่สิกินนี่ครับ ถือว่าได้อยู่ดอกครับซ้ำสิกินนี่ พอเฮาก็เฮาไปหาเนาะ คันไปซื้อเอาหลายเท่าใดก็ได้เดิ
บ่แต่มีเงิน
อันนี้หาก็บ่แม่นหาแต่เฮาผู้เดียวเด้ครับ คนหมดตำบล
มาทำบุญพี่น้อง
เขาเจ้าก็หาอยู่หากินคือกันก็บ่ได้ว่ากันดอก ก็คือเอิ้นว่าการหา จะบ่ได้เสียได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่ละหม้องหั่น หามาแล้วก็เฮ็ดอยู่กินติล่ะครับ
เอาปลารดกินละติพ่อใหญ่
หายไปไสล่ะ
<laughs> ได้ตัวเดียว ได้มื้อละตัว
บ่แม่นหน้าปลาสิแล่นเด้หน้านี่ มันก็ถึกแน่ธรรมดาพอได้อยู่ได้กิน หน้าปลาแล่นมันต้องเดือน6เดือน7
ฝนลงใหม่ติพ่อใหญ่
ปลาไม้ฝนไม้นั่นล่ะ ฝนสิตกบักแฮง ปลาก็สิขึ้นไปไข่ไปหนองน้ำไร่น้ำนา แต่ว่าให้ระวังดีๆกันไปใส่เบ็ดใส่ดังมันฟ้าฝนไม้
ฟ้าลงบ่พ่อ
ลงซื่อไอ้ตัวมันบ่ปลาเฮาอ่ะ
นั่นล่ะฟ้าลงกับฟ้าผ่า
ลงต้นไม้ต้นไรใครอยู่ดิใส่คนบ่นี้น่ะ
อันตรายเนาะ
นี่ล่ะคือว่าฟ้าใหม่ฝนใหม่เฮาจะไป อันอย่าไปท้าทายอย่างนี้มื้อนี้มันบ่แม่นแนว ตั้งแต่อยู่ในเถียงไร่เถียงนานี่ ก็มีสิทธิ์เด้ แต่ก็แล้วแต่ จังหวะดอก
บาปบุญไผมันล่ะพ่อใหญ่
คือผ่านเดือน พฤษภาไปแล้วนี่ฟ้าก็สิเป็นปกติอยู่ดิ พฤษภากรกฎานี่สิเป็นปกติ แต่ว่าคันเดือน4เดือน5นี่ระวังดีๆ เดือนมีนาเมษานี่ระวังดีๆโลด
อืม
แต่ฟ้าฝนตกนี่ถ้าทำใดส่ำหนึ่งก็
ฟ้าใหม่ฝนใหม่
จะไปหาไต่กบไต่อึ่งเถาะเวลาฟ้าเหลี่ยมเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างนะ
คือให้เพิ่นนิ่งก่อนแม่นบ่
แม่น ถ้าคนเฮาบูไปเรื่องซี้นี่
บ่คุ้มเนาะ
มันก็บ่คุ้มแหล้ว ความตายเนาะ มีเพิ่นยังอยู่บ้านเนาะแล้วก็มีลูกสองคนนี่ล่ะก็มีเมียผู้หนึ่งคือกัน แต่ลูกสองคนกับหมู่เดียวกันนี่ล่ะ ฝนตก เดือน4เดือน5บางทีตะกี้เขาเจ้าบ่มีบักม่วงเนาะ บ่มีบักม่วงปลูกคือบ้านเฮาเดะ เราสิไปหาบักม่วงอยู่โนนดูกหน่อย
อืม
ก็มาสู่ลูกสู่เมียกินนี่ล่ะ แล้วก็ได้เต็มตาล่ะ บัดเราสิมาบ้าน ฟ้ามันพาตายซ้ำ พาอยู่กับต้นม่วงนั่นล่ะ
ไปเก็บบักม่วงนี่นะ
ตะกี้เขาเจ้าเก็บบักม่วงนี่เขาเจ้าบ่มีบักม่วงปลูกเดิ
ครับ
บักม่วงน้อยม่วงป่าบักม่วงน้อยเฮาธรรมดานี่แหม เกิดอยู่นำป่านำดงแหมนำภูนำดอนน่ะนะ
แม่นพ่อแม่น
บักม่วงมันหลายเดิ เวลาว่าฝนตกมันล้มบ่ล่ะ ล้มมืดบาดบากม่วงนี่โลนโกบขาบโกบขาบลงมันเถอะ ก็ได้ตนเพิ่นอยู่นั่นล่ะเพราะว่า เพิ่นก็บ่ได้หามาซื้อมาขายหยังดอกหามาให้ครอบครัวลูกเต้าเจ้าของกินนี่ล่ะ
แต่กี้เราบ่มีบักม่วงปลูก
อืม
บ่มีเด้
4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็พากันไปเก็บเดะ สุใจออกมาหาเก็บบักม่วงไปกิน
ฟ้าผ่าเราตายโอ
ม่วง้อะ
ใจตนเราก็ยัง
เออม่วงน้อยนี่
อ้าว
ม่วงน้อยคันผู้ใดมีบักม่วง อั่น มันม่วงนี่กินแต่กี้นี่ โอ๊ย เป็นราคาบักคัก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มได้ปลุกกันมาเก็บบักม่วงไปไว้ท่ากินแล้ว ม่วงน้อย
มันบ่มีที่บักม่วงคือจั่งซุมื้อแต่กี้
แล้วก็อึดเดะ บ่แม่นว่าสิมี ทุกหม้อง ไปไต่ไปเฝ้าเอาพู้นแหล้ว ผู้ลางคน หมู่แม่เคยมาแบบผู้ลางคนคันนั่นก็ตี
เนี่ยมันอันตรายก็ยังว่าเนาะ
1ตี 2มาคันตะวันคนหลายบ่ล่ะก็กะมาว่าคนนอน
มาท่าเก็บเอานี่นะ
เออ มาเฝ้าอยู่ใต้ต้นบักม่วงหั้นแหล้ว หมู่แม่เคยมาเก็บ ไต้ไฟแมบแมบมาเก็บฮอดบ่ได้จักหน่อยเนาะพ่อใหญ่กับพ่อใหญ่ล่ะมาแต่กี้
มันบ่ได้เดะ
<laughs>
นี่ล่ะอยู่โรงเรียนแต่กี้ป่าบักม่วงเดะนั่นอยู่โรงเรียนนั่น
แม่นหมดล่ะ
เออฝั่งทาง
ตายหมดซื่อๆเดะ
อั่น ชลประทานที่เขาเอาดินไปกองไว้แม่นป่าม่วงเบิดเดะนั่น
สิมีอั่น มีหมอลำคณะหนึ่งมาพอจำได้ว่าหัวดำบอกก่อนหัวดอนน้ำก้น จำได้คักคักลำอยู่โนนม่วงนี่ล่ะ
บ่แม่นปอสามัคคีรึหยังแหละเนาะพ่อใหญ่เนาะ แต่กี้ดังดัง เอ้ย พากัน
ตะกี้ม่วงอยู่โรงเรียนมื้ออื่นดิ
มาไต่มาเก็บ
แถวต้นมะทันหม่องเฮาไปใส่ด่างหม่องเฮาอั่น
ต้นม่วงหลาย
ยามไปของไปสีแม่นหมดเด้ ซุมื้อนี่ตายหมดเลย แต่บักม่วงเขาเจ้าถมดินกันหลายบักม่วงตายว่ะ ต้นม่วงใหญ่ๆก็ตายแล้วบัดนี้ สิถมบือเพิ่นนี่ไดบุ
เขาเจ้าบ่ถมซื่อๆเดะพ่อใหญ่เขาเจ้าเอามือไปโยกพร้อม
มันจังไดบุ โอ้ยพอตาย
โยกหยังครับ
ยามอั่นเขาเจ้าไปถมลางเที่ยอั่นตำให้ขี้ดินลงขี้ดินมันเหนียวติดรถนั่นแหม
ครับ
นั่นล่ะ
ตะกี้บุญกู
เทิงถมสูง
มานี่โอ้ยบักม่วงยังบ่อึดกินเด้อนั่งอยู่ใต้ห่มม่วงร้อนอยู่โคกกับร้อนหัวคนหมดแล้ว
อ๋อต้นไม้ <chuckles>
ตัวเป็นเด็กน้อยบ่ได้มากูเนาะให้ว่าซั่น
อืม
หญ้าคุณบ่ให้มานำแล้วว่ามันคนมันเต็มแล้วเนาะ
อืม
ตกก็แขนดากรถ คนใหญ่คู่สักแล้วแขนดากเลยล่ะว่าแม่นสิตกก็ตกนั่นล่ะว่า แขนดากรถต้นมาเลยเนาะ แต่กี้มันบ่มีดอกทางสิมันเป็นแดงๆมีแต่ป่า
อันนี้ก็มีแต่ขี้ดินทรายขี่จักรยานก็ได้ลงจูงเอา
มันบ่มีเป็นจังซี่เด้อ
ทางลำบากสมัยแต่กี้
คันว่าปีนี้มากูว่าซั่นดีใจหลายไกลดิแต่กี้มันคือไกลแท้บุนี่ มันบ่มีรถเนาะโอ้ซื่อจังซี่ล่ะมันเลยไกล
พากันย่าง คันย่างหมานก็จักรยาน
อืม
มอไซค์แหน่คนรวยรวยอีหลีจั่งได้ขี่มอไซค์
โอ้ยบ่มีหรอก มอไซค์ ยากที่สุดแล้ว มีก็มีรถซูซูกิแต่กี้คันมีมอไซค์อีหลีอะ จักรยานแบกกันไว้ทั้งเรือนหมดเนาะ
บ้านใดมีรวยน่ะเนาะเออ
เจ้าบ่นี้มันลักกันได้อยู่เนาะ แบกกันไว้ทั้งเรือนหมดเด้ จักรยานเนี่ยจักรยานเราถีบเนี่ย
อืม
ว่าสิมาไว้ตะลุมตะลางกัน
หาย
โอ้ยมันเสียหมดแล้วเนาะ ขี่แล้วพุ่นแบกกันทั้งเรือนหมดน่ะ
ลืมถามปลาแดกใหม่เป็นจั่งใดเกาะ โอเคอยู่แม่นบ่
เคอยู่ครับ ก็ได้อยู่พี่น้องได้อยู่
แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง
เพิ่นสิว่าจั่งใดก็
จักบ่ได้เบิ่งเพิ่นบ่ได้
ถ้าบ่รู้จักชื่อผม โปรโมตให้บ่ได้เด้ครับผมบ่คันบ่รู้จักชื่อ่
บ ได้โปรโมตเพิ่นเอามาให้เราตำลองเบิ่ง
เพิ่นให้มาลองเบิ่งครับ
ว่ามัน ได้บ่แซ่บบ่เพิ่นว่า
ก็เบิ่งแล้วผ่านอยู่ดิ
ผ่านอยู่แม่นบ่
แม่น
เขาเจ้าก็สิมีสูตรด้วยกันล่ะ
อืม
เฮ็ดด้วยพลการนี่มันบ่แม่นดอก
สูตรแต่ละคนบ่คือกันเนาะ
เบิ่งแล้วว่า เขาเจ้า ก็ถือว่าผ่านนี่แซ่บนัวดิ
อืม
เอาครับผมมื้อนี้ก็เฮาจังซี่ล่ะเฮาก็ไปหาอยู่หากินมาจาก หนองเนาะจักเฮาสิได้ส่ำใดส่ำใด ก็กินแหน่ก็พออยู่พอกินอยู่ดอกครับ นี่ก็ เพื่อน FC เฮาสุผู้ทุกคนว่าผู้นั้นผู้นี้บ่ว่า ผู้นั้นผู้นี้ล่ะครับบ่ว่าลูกว่าหลานกับพี่ว่าน้องเฮาทุกผู้ทุกคนก็มาอยู่กินข้าวอยู่นำกันเด้อครับ มื้อนี้เฮาสิไปจั่งใดต่อใดก็ <coughs> จังเว้าอีก จังว่าอีกต่อไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่เจ้าน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ